สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ผมอยู่กับ คุณ
กิตกร
ครับ
เป็นเปิดร้านกาแฟสด ใต้ตึกที่ชั้นหนึ่งตึกสวรครับ การจัดการสิ่งแวดล้อมครับ เมื่อ7 ปีที่แล้ว6 ปีที่แล้ว6-7 ปีที่แล้วครับ
แล้วหายไปไหนมาครับ
กลับไปอยู่บ้านที่ขอนแก่น
แล้ว
แล้วก็กลับมานี่เมื่อ3 ปีที่แล้วมาอยู่ที่ตึก ศรีตรัง8ของคณะแพทย์
ครับ
แล้วก็ตอนนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่ตึก การจัดการสิ่งแวดล้อมครับ
เมนูกาแฟเด่น คือ
ที่นี่จะมีกาแฟอยู่3รูปแบบ แบบแรกก็คือกาแฟทั่วๆไปที่ร้านแบรนด์เอามาเอง และอีกอันนึงก็ ร้านสั่งมาจากเชียงรายเป็น ไร่ก็ประมาณ 7-8 ไร่ เช่นทีบิก้าอาขามาพวกคาติมอผาอี้แม่จันใต้เนี่ยอินทนนท์ แล้วนั้นก็เป็นจากแม่ฮ่องสอนก็ดอยสิงห์
แล้วมี
ที่นอกเหนือจากนั้นก็เป็นกาแฟพรีเมียมที่นำเข้า เป็นกาแฟหมักที่เป็น หมักคล้ายๆกับกลิ่น เหล้ารำ หมักแบบกลิ่นบรันดีที่นำเข้าเป็นกาแฟนอกอันนี้ก็ขายดีที่ร้าน
นอกจากกาแฟแล้วมีอะไรแบบ รองท้องบ้างไหมครับ
ก็มีพวกกลุ่มขนมปัง ขนมปังก็มีพวกเบเกอรี่บ้างแล้วก็อาหารว่างก็มีพวกไข่กระทะแล้วก็มีอาหารเช้าตลอด ก็ ในฐานะที่อยู่นี่มานานเกือบ30 ปีแล้วฮะเปิดร้านอยู่ตั้งแต่อยู่คณะแพทย์แล้วก็ขอขอบคุณลูกค้าที่ตามอุดหนุนมาตลอดเวลาย้ายไปไหนก็ตามตลอด ไม่เคยขาด นั้นขอบคุณ
บอกเบอร์โทรได้ไหมครับ
ก็เบอร์โทรถ้าโทรมาก่อนก็ล่วงหน้าก็087-796-5656 ครับ
ถ้ามีประชุม สามารถออเดอร์ได้ไหมครับ
ออเดอร์ก็
กาแฟที่ประชุม
ที่ประชุมก็ สั่งมาก่อนนะครับสั่งมาก็พอได้อยู่นะครับแต่คงไม่เยอะเท่าไหร่เพราะว่าค้าขายกันอยู่สองคนตายายคงไปเสิร์ฟลำบากนิดนึง
อ๋อไม่ถึงกับตายายครับแหม
<laughs>
คุณพี่ โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบพระคุณครับครับสวัสดีครับ
ยกมือหน่อยแน่สวัสดีครับ
ครับ
ฐานะที่เป็น คอกาแฟแล้วก็เป็น คนที่จะปลูกกาแฟเอง รู้สึกยังไงบ้างครับกับกาแฟนี้ครับ
ตัวไหนอ๋อตัวนี้นะครับ ฮอนดูรัส ฮอนดูรัสนี่ก็มาจาก ประเทศฮอนดูรัสครับฮอนดูรัสนี่อยู่น่าจะอยู่แถบแอฟริการสชาติดีครับรสชาติดีต้องลองครับต้องมาลองที่ คณะการจัดการสิ่งแวดล้อมนะครับชั้น 1ครับมาง่ายครับ
จอดมาง่ายแต่จอดรถยากครับ
จอดรถยากครับอ๋อต้อง จอดใต้ตึกครับถึงจะจอดง่ายครับแต่ด้านหน้าก็ด้านหน้าศูนย์ด้านหน้าสำนัก เครื่องมือวิทยาศาสตร์และการทดสอบมีที่จอดครับแต่ว่าจอดได้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับกินกาแฟ30นาทีก็
โอเค
เอารถออกได้ครับต้องมาลองนะครับตัวนี้นะครับต้องมาลองแนะนำครับ ถ้าคนที่ชื่นชอบ ความเปรี้ยวนะครับแล้วก็กลิ่นผลไม้นี่ตัวนี้เลยครับ คงจะบรรยายให้ ทราบถึงรสชาติไม่ได้ครับต้องลองครับต้องลอง
ครับขอบคุณครับ
ครับผม